หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สารธรรมชาติสูตรนี้ทำให้มดตายภายใน สิบห้า วินาที เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ กล้วยน้ำว้าดิบ แล้วก็มีหอมแดง อัตราส่วนที่เราใช้นะคะ ก็คือกล้วยน้ำว้าหนึ่งลูก ต่อหอมแดงหนึ่งลูกเหมือนกันนะคะ เราทำวันนี้เราจะลองทำสองเซตกันค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้หอมสองหัว ลำดับแรกเราก็จะมาหั่นเลยนะคะ พยายามหั่นเล็กๆอะค่ะ เพื่อเวลาเราไปปั่นเนี่ย มันจะได้ปั่นละเอียดได้เร็วขึ้น ส่วนก้านนี้ก็เอาออกนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องปั่น เราก็สามารถใช้วิธีการตำได้ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนตำเนี่ยอาจจะต้องสับให้ละเอียดก่อน หอมก็มาหั่นได้เลยค่ะ นะคะ พอเราหั่นได้แบบนี้นะคะ ก็จะมีหัวหอมด้วยนะคะ พอหั่นได้แบบนี้แล้วเราก็นำลงปั่นได้เลย ถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องปั่นก็ให้ใช้วิธีการตำนะคะ การตำแล้วก็คั้นเอาน้ำออกมา จะเริ่มปั่นกันเลยนะคะ เติมน้ำ หกร้อย ซีซี หรือ หนึ่ง ขวดน้ำดื่ม ขวดเล็ก น้ำที่ได้จากการปั่นค่ะ เดี๋ยวจากนั้นเราก็จะมากรองนะคะ สำหรับกากด้านกากที่ที่เหลือจากการ กรองเนี่ยนะคะ เราก็จะนำไปใส่ที่โคนต้นไม้ได้ค่ะ เราจะใส่น้ำยาล้างจานนะคะสองช้อน แล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปใส่ในภาชนะที่จะนำไป พ่นรดต้นไม้ของเรา สูตรนี้จะใช้กำจัดพวกมด พวกเพลี้ยค่ะ พวกแมลงเล็กๆได้ค่ะ จากนั้น นะคะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ เพื่อเจือจาง เติมน้ำลงไปอีกขวดหนึ่งนะคะ ขวดนี้ก็ประมาณหกร้อยซีซีค่ะ หมุนให้แน่นแล้วก็เขย่า ถ้าเพื่อนๆไม่มี ตัวพ่นนะคะ ไม่มีเครื่องพ่นเนี่ย ก็ให้ใช้ เป็นขวดน้ำอะค่ะ เจาะรูด้านบนแล้วก็ไปรดได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกันนะคะ เราก็พ่นไปเลยค่ะ ตามถุงด้านล่างอะค่ะเพื่อนๆ มันก็จะมีมดอยู่แล้วก็ฉีดไปเลยนะคะ ที่เป็นทางเดินของมดเนี่ยก็พ่นไว้เลยนะคะ เขาได้กลิ่นแล้วก็จะไม่มาแล้วค่ะ เร็วมากค่ะ และที่สำคัญคือมันเป็นสารธรรมชาติ นะคะ ไม่เป็นอันตราย นะคะ แค่นี้ก็เอาอยู่แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ไปแล้วค่ะ อันนี้มันจะมี มันจะมีไข่ของเพลี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไข่ของเพลี้ย เราสามารถจะฉีดได้เลยนะคะ แล้วก็ใต้ใบมันก็จะมีพวกมดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉีดไว้ได้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ก็จะนำมาโรยที่โคนต้นนะคะ กากที่ได้จากการ ทำสารกันแมลงของเราค่ะ ไม่เป็นอันตรายกับพืชนะคะ สามารถโรยป้องกันได้เลยค่ะ
ทางอื่นด้วย
ก็จะเป็นปุ๋ยของพืชไปในตัว ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวนบริบูรณ์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ